3 วิธีเตรียมตัวอย่างไร สมัครบัตรเครดิตผ่านชัวร์ เคยสงสัยไหมคะว่าการสมัครบัตรเครดิตนั้น บางครั้งก็ผ่านง่าย บางครั้งก็ผ่านยาก หรือบางคนสมัครเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านเสียที ครั้งนี้ SILKSPAN จะมาแนะนำ 3 วิธีเตรียมตัวสำหรับการสมัครบัตรเครดิตครั้งต่อไป เพื่อช่วยให้คราวนี้ คุณจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนค่ะ 1. เช็คคุณสมบัติของตัวเอง ขั้นตอนแรกสุดของการเตรียมตัวสมัครบัตรเครดิตนั่นก็คือ ต้องตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองเสียก่อน ว่าเข้าเกณฑ์การสมัครหรือไม่ เช่น มีรายได้ขั้นต่ำตามกำหนดหรือไม่ โดยปกติแล้วทางสถาบันการเงิน จะกำหนดไว้เริ่มต้นขั้นต่ำ 15,000 บาทต่อเดือน ต่อมาคือ มีประวัติการทำงาน ณสถานที่ทำงานถึง 6 เดือนแล้วหรือยัง เนื่องจากเราจะต้องใช้ statement และสลิปเงินเดือนในการยื่นสมัครด้วย หากยังไม่ถึง 6 เดือนก็อาจเป็นปัจจัยที่ธนาคารมองว่า การทำงานของเรายังไม่มีความแน่นอนก็ได้ค่ะ หรือถ้าครบ 6 เดือนแล้ว สถานที่ทำงานก็จะต้องเป็นหลักเป็นแหล่ง และสามารถติดต่อได้ด้วยค่ะ 2. เตรียมเอกสารให้พร้อม เมื่อคุณสมบัติส่วนตัวพร้อมแล้ว จากนั้นเราก็ต้องเตรียมเอกสารการสมัครให้พร้อมด้วยค่ะ โดยปกติหลักฐานการสมัครบัตรเครดิตจะประกอบไปด้วยสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และหลักฐานการแสดงรายได้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น statement ย้อนหลัง 6 เดือน สำเนาสลิปเงินเดือน 3 เดือน หนังสือรับรองรายได้ และรับรองการทำงานจากบริษัทค่ะ นอกจากนี้คุณยังสามารถยื่นหลักฐานเพิ่มเติม เช่น สมุดบัญชีแสดงเงินเก็บของคุณสำหรับประกอบการพิจารณาเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ หรือทางที่ดีควรเช็คกับสถาบันการเงินที่คุณต้องการจะสมัครบัตรเครดิตอีกครั้งว่า จะต้องใช้หลักฐานในการสมัครอะไรบ้าง แล้วคุณก็เตรียมไปให้พร้อม เพื่อจะช่วยให้การยื่นเรื่องของคุณมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ 3. เลือกธนาคารที่ผ่านง่าย เช่นธนาคารเดียวกับบัญชีเงินเดือน หลายคนที่ยื่นเรื่องสมัครบัตรเครดิตทีไรก็ไม่ผ่านเสียที ทั้งที่เช็คคุณสมบัติตัวเองก็แล้ว เตรียมเอกสารก็พร้อมแล้ว เรามีหนึ่งเทคนิคที่อาจจะช่วยให้การสมัครบัตรเครดิตของคุณผ่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นั่นคือ การยื่นเรื่องสมัครธนาคารเดียวกับบัญชีเงินเดือนของคุณนั่นเองค่ะ เนื่องจากธนาคารนั้นๆ จะมีข้อมูลทางการเงินของคุณในระบบอยู่แล้ว บางครั้งคุณอาจใช้หลักฐานแค่สำเนาบัตรประชาชนเพียงใบเดียว เรียกว่าทั้งสะดวกและจะช่วยให้คุณสมัครผ่านได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือ 3 ขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณสมัครบัตรเครดิตให้ผ่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หรือถ้าใครกำลังมองหาบัตรเครดิตที่เหมาะกับตัวเอง ก็สามารถมาเปรียบเทียบและตัดสินใจได้ง่ายๆ ที่ www.silkspan.com ที่เราได้รวบรวมหลากหลายบัตรเครดิต จากสถาบันการเงินชั้นนำมาให้คุณพิจารณาอยู่ในที่เดียวเรียบร้อยแล้ว จากนั้นครั้งหน้าเราจะมาแนะนำวิธีการสมัครบัตรเครดิตของกลุ่มฟรีแลนซ์และนักศึกษากันบ้าง เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปของเรากันนะคะ
สมัครฟรีบริการแจ้งเตือนต่อประกันรถยนต์ล่วงหน้าทางไลน์ช่วยให้คุณไม่ขาดต่ออายุ พร้อมรับส่วนลดต่อล่วงหน้าเริ่มต้น 500 บาท แถมผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือน ได้ทั้งบัตรเครดิตและไม่มีบัตรเครดิต รวมถึงบริการเสริมอื่นๆอีกมากมาย สมัครง่ายๆได้แล้ววันนี้ที่ Line @SILKSPAN ค่ะ